ตีสองสามสิบหกนาทีนะครับ ยังไม่ถึงบ้านเลยนะ รถวิ่งได้แค่เนี้ย อยู่ดีรถเกิดอาการเดินสามสูบนะฮะ ตอนนี้ก็ยังเดินสามสูบอยู่นะครับ
สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะ รถ เดินไม่เต็มสูบครับตอนนี้อยู่ตอกจันตอกจันพอดีว่ามางานขาวดำนะแต่งตัวเนี่ยมางานขาวดำรถมันเดินไม่เต็มสูบมันเดินแค่สามสูบนะ มันก็พอจะวิ่งกลับได้หรอกแต่ก็ สงสารมัน ตอนนี้อยู่ในปั๊มนะครับพอดีพี่กู้ภัยเขาช่วยหาเครื่องมือมาให้ผมลืมเอาเครื่องมือขึ้นรถนะก็ไม่คิดว่ามันจะเสีย โอ้เขาก็วิ่งไปเอาเครื่องมือไปเอาอะไรมาให้อย่างดีเลย ตอนนี้เราอยู่ตรงอู่นะครับใน เทคนิคกรุงเทพนะ ขัดหัวเทียนอยู่ไหนมาดูดิ อาถือเดี๋ยวขัดเอง รถรถมีเครื่องมือนะแม่งไม่เคยพังหรอก พอรถไม่มีเครื่องมือเนี่ยแม่งเออ บอกแล้วมันเป็นเคส มันต้องมีให้เป็นเคส แต่ถ้าไม่ได้ก็คงต้องอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะ มันเด้งออกมาวะ
เหมือนเดิม
ไฟมันแลบข้าง เดี๋ยวนะ สตาร์ท
สตาร์ทนะ
อืม
ตีสองสามสิบหกนาทีนะครับ ยังไม่ถึงบ้านเลยนะ รถวิ่งได้แค่เนี้ย ปัญหาคือรถมันเดินแค่สามสูบนะครับรถไม่มีแรงนะแล้วก็ รอน้ำมันผมไปเนี่ย เกินครึ่งแล้วปกติมันไม่ถึงหรอก รถวิ่งสามสูบนะครับมันกินน้ำมันน่ะ ขับเร็วก็ไม่ได้เนาะเราก็กลัวรถอาการมันจะแย่นะ ตอนนี้ก็ถึงนี่แล้ว บางแสนแล้ว พอดีว่า แวะพักกลางทางด้วยนะครับหลับไปชั่วโมงกว่านะ ขับช้าแล้วมันง่วงก็เลยต้องค่อยๆ จอดนอนบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็วันนี้นะครับไปงาน ไปงานขาวดำมานะครับ แล้วก็ อยู่ดีรถเกิดอาการเดินสามสูบนะฮะ ตอนนี้ก็ยังเดินสามสูบอยู่นะครับ เช็คแล้วก็น่าจะเป็นที่สายหัวเทียนนะ ไฟวิ่งไม่ดีหรือว่าจะเป็นหัวเทียนมันเสียก็ได้นะตอนนี้ก็ไม่รู้แต่ว่า เอาออกมามันก็ spark ดีนะครับแต่พอใส่เข้าไปแล้วมันไม่ spark นะ ยังโชคดีนะครับที่มันยังสตาร์ทติดวิ่งได้นะ ก็ลดความเร็วเอ่อไมล์วัดความเร็วเสียด้วยแล้วก็ ช่องอ่า วัดน้ำมันนี่ก็เริ่มไม่ดีละ คือผมก็ไม่รู้อาการเหมือนกันนะ ตอนนี้เดาไม่ได้เลยว่ามันเป็นอะไรบ้างนะ ปกติแล้วมันไม่ได้กินน้ำมันขนาดนี้อ่ะมันวิ่งจากกรุงเทพกลับมามันกินมันไม่ถึงครึ่งถังหรอก เพราะช่วงบนน่ะช่วงครึ่งบนน่ะยี่สิบลิตรเนี่ย มันวิ่ง รถมันต้องวิ่งได้ประมาณสองร้อยกว่าโลนะนี่มันเพิ่งจะ ร้อยหกสิบเอ็ดโลเอง ก็ สำหรับทริปวันนี้นะครับก็ขอบคุณพี่กู้ภัยด้วยนะครับที่อยู่ตรงปั๊ม อ่าพีทีตรงตอกจันนะครับเขาก็เป็นธุระให้นะ ให้ลูกน้องวิ่งมาช่วยเอา เอ่อชุดถอดบล็อกนะครับ ชุดถอดชุดบล็อกถอดหัวเทียนนะ ที่เทคนิคกรุงเทพนะครับ ก็เป็นธุระให้นะให้น้องเขาพามาแล้วก็มาถอด แก้ไขปัญหานะครับ ผมก็กะว่าเออเฮ้ยติดแล้วจะได้ขับรถกลับสบายๆหน่อย พอมันเป็นแบบนี้เราก็ขับเราก็ไม่กล้าขับเร็วนะ ไม่มันเสียครับดีนะสมัยนี้มันมี จี พี เอส ให้เราจับ ความเร็วได้นะครับ ก็ คาดว่าน่าจะถึงบ้านประมาณตีสามนิดๆนะเพราะตอนนี้มันตีสองตีสองสามสิบแปดละจะสี่สิบละ น่าจะตีสามนิดๆถึงเนาะ
ด้านซ้ายนะครับเป็นค่าที่ผมแคปไว้ตอนที่เราถึงบ้านนะครับ เอ วี จี Speed นะครับคือค่าความเร็วโดยเฉลี่ยนะใช้ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเบ็ดเสร็จแล้ววันนั้นนะผมใช้เวลาน่าตั้งแต่ สตาร์ทวิ่งเลยน่าจะห้าทุ่มอ่ะสี่ทุ่มครึ่งเกือบห้าทุ่มเนี่ยประมาณเนี้ยถึงบ้านเกือบเกือบตีสี่นะครับหกชั่วโมงได้นะ หลังจากเมื่อคืนนะครับที่ผม ขับรถด้วยความเร็วสี่สิบจากกรุงเทพนะครับจากแถวๆบางรักนะจนมาถึงบ้านที่ศรีราชานะ ถึงบ้านตีสี่กว่านะตีสามกว่าเกือบตีสี่นะไม่ใช่ตีไม่ใช่ตีสี่ ผมลองแล้วผมถอดสายหัวเทียนคันเก่ามาแปลว่าสายหัวเทียนมันไม่ดี เราถอดคันเก่ามาใส่คันใหม่ตอนเนี้ยทำงานได้ปกติเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำการ ถอดหัวเทียนด้วยจะถอดหัวเทียนมาดูนะแต่ว่าจำได้ว่าคันเนี้ยคันเก่าเนี่ยเพิ่งจะเปลี่ยนหัวเทียนไปไม่นานนะตอนที่สายพาน timing ขาดนะครับเดี๋ยวเราจะย้ายหัวเทียนคันนู้นมาใส่คันนี้ด้วย จะได้เอาของใหม่มาใส่กันแล้วก็ย้ายสายคืนนะครับมาเดี๋ยวผมพามาดูนะตอนนี้ปัญหาจบแล้ว แค่สายหัวเทียนไม่ดีแค่นั้นเองนะครับสูบเลยทำงานไม่ครบนะอ่าเดี๋ยวเราจะทำการย้ายกันครับไปใช้ บล็อกหัวเทียนนะครับบล็อกหัวเทียนเบอร์สิบหกนะ นี่ใช้บล็อกเบอร์สิบหก ลูกบล็อกหัวเทียนเนี่ย จะต้องเป็นแบบนี้นะ เป็นบล็อกลูกยาวนะครับ อันเนี้ยตอนที่ผมซื้อมาตอนแรกอ่ะมันมียางข้างในด้วยตอนนี้ยางมันหายไปแล้วเอาไว้ดูดหัวเทียนขึ้นมานะครับ ก็เอาจากหัวแรกก่อนเลย นี่นะ ถอดหัวออกมา เดี๋ยวผมจะทำการย้ายสายด้วยนะ โอเค หลุดล็อกแล้ว หลุดล็อกแล้วเราก็เอามือหมุน เกลียวมันเยอะนะเมื่อวานก็หมุนอยู่พักหนึ่งเกลียวมันเยอะ ดึงยกไม่ออกครับเอาเอาไอเนี่ยเอาไอปลั๊กหัวเทียนเนี่ยกดลงไป เห็นไหม เนี่ยแล้วก็เอาปลั๊กหัวเทียนดึงขึ้นออกมา โอ้ยน้ำมันเยิ้มเลย อ่าแต่หัวเทียนนี้ใหม่กว่าครับ อ่าเดี๋ยวจะเอาหัวเทียนนี้ไปใส่นู้นแล้วแต่ชอบนะ บางคนก็บอกใส่หัวเข็มนี่หว่าแต่ผมอ่ะ ผมชอบหัวเทียนเดิมๆอ่ะ หัวเข็มก็ไม่ได้แรงกว่าอะไรเยอะแยะนะอ่ะเราไปดูคันแดงนะครับว่าคันแดงเป็นยังไง ถอดสายด้วยนะ นี่หัวเทียน ฮึบ ไม่ได้เอากล่องมาเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เอาตรงๆเลยอ่ะสายมันไม่ใช่ของมันมันเป็นของคันนู้นไงแต่ผมเห็นมันเป็นสายซิ่งไงผมก็เลยแบบอยากจะเปลี่ยนนะ นั่นแหละงานเข้าเลยไง ถอดทีละหัวนะครับอย่าไปถอดทีละหลายๆหัวนะเดี๋ยวเราจะไม่รู้นะว่าเส้นไหนเข้าเส้นไหนนะ อันนี้โคตรลึกเลยอ่ะไม่เท่ากันอ่ะ นี่ผมยังไม่ได้นอนเนี่ยผมแบบเพลียๆเลยนอนน้อยเนี่ย เพราะเมื่อคืนขับรถแย่เลย มันเป็นอะไรที่เหนื่อยมากเลยรู้ไหม ขับรถด้วยความเร็ว สี่สิบ ห้าสิบเนี่ยไม่ถึงหกสิบเนี่ย แล้ว ก่อนจะถึงอ่ะ โอ้แย่แย่ อ่าไหนดูหัวเทียนอันอันนู้นกับอันนี้ดิ อ่ะ สภาพต่างกันเยอะไหมดูสิ ดูดิ อันซ้ายเนี่ยอันซ้ายเนี่ยอันใหม่ อันขวาเนี่ยติดรถมา ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาหัวเทียนเดนโซ่ใส่เดี๋ยวเพราะว่าดูอันขวาเนี่ยเขม่ามันเยอะมากเลยเห็นไหม อันขวานี่เขม่าเต็มเลยอันซ้ายเนี่ยมันมีน้ำมันด้วย น้ำมันเครื่องมันติด อ่ะเราเปลี่ยนกันทีละหัวครับ